โอ้เอาสวัสดีครับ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  วันนี้มาตามนัดหมายครับมือนี้ครับแอดกับพาด เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม มาอยู่ที่กกโพใหญ่ครับ
อืม
เมื่อวานนี้
อืม
เนาะครับล่าสุดเขามาหาพ่อเรื่องหลังจากเลขออก
อืม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
ครับผมเต็มๆเนาะ
เต็มเต็ม
มือนี่ครับนัดหมายกับพ่อเรื่องไว้
เดี๋ยวอย่าเฝ้า คันแม่นเข่าตัวเน้นนี่ดูบ่จืดเลย
โอ้ยขนาดตัวนั่งแมนแมนอีหลีคันข่าวตัวเน้น
ว่าเขา อืม คันเข่าตัวเน้นเนาะโอ้ยจะว่า
นะครับ แมน
เอฟ ซี โทรประกาศจินขาดสายเจนได้ปิดโหมดเครื่องบินไว้บอกว่าเป็นหยังคือบ่ไปเน้นเจ็ดคือบ่เน้นศูนย์ห้าเป็นหยังไปเน้นเจ็ดสอง โอ้ยเราก็บ่รู้ตัวที่ออกที่ใดคือกันปูว่าจังไดเราก็วางสั้นว่าซั่นดอก
ครับ ก็คือเบาเบาตามที่เพิ่นบอกมานะครับนั่นแหละเพิ่น
ครับผมอืม
เพิ่นลีไปนิดนึงครับเนาะจังใดกัน
ครับผม ที่จริงเพิ่นเจตนาที่บัง
ครับแมนเจตนา
เนาะที่เพิ่นที่บังบังไว้ว่าอ่า คนเฮาบุญวาสนาบ่ทอกันเด้เออเนาะเพิ่นบังไว้
ครับ ครับแมน
เออฉะนั้นแล้วให้วิเคราะห์ดีๆ
ครับ
เลขทุกตัวทิมบ่ได้
ทิมมาได้เลยครับทิมมาได้
เออ งวดนี้ผมสิไปกระซิบพอเรื่องบอกว่าปล่อยให้เป็นขั้นรถเลยงวดนี้
บ่
แม่นเพราะว่าบุญวาสนาไผมัน
ขั้นรถเลยบ่ โอ้ยถ้าเบาถึงเรื่องรถครับ เบาถึงเรื่องรถ
อ่า
เห็นรถซาเล้งพระเรื่องวะ
เห็น
ทะเบียนอย่าง
โอ้ย
ห้าศูนย์เก้าหก
ห้าศูนย์หกเก้า
มา หกเก้าหรือเก้าหก
ห้าศูนย์หกเก้า
ห้าศูนย์หกเก้า
ทะเบียนรถพระเรื่องห้าศูนย์หกเก้าครับ
ครับผมเอาจังที่ผมมาตั้งข้อสังเกตดิ
ฮะ
ที่กิ่งเมื่อวานผมจิตเรียกคือจังๆอยู่ดิ
บ่
เป็นน้ำรถเจ้ามาติดเมื่อวานนี่
อืม
รถเจ้ามาติดลมอยู่นี่ไฟเสียหลักเลย
ก็เลย <laughs> ก็เลยตอนแรกหันมาทั้งพี่
หันมาทั้งปีละเบียดแล้วหาศูนย์นี่
ครับ ตอน ตอนแรกหันมาทั้งซาเล้ง
แม่นเลย
หลังจากไอ้กระบะติดหันไปทั้งนั้นเลย
โอ้ เออหลังจากกำลังสัมผัสพอเรื่องอยู่ดีกระบะเจ้าติดเอ๊ะ
ครับ ครับ
มันคือตรงกันครับแต่ว่าทะเบียนรถเจ้าเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง
แมน
คอยกระเบียนใส่เลยเจ็ดสองเจ็ดจึงแขนแขนเลย
บ่ต้องเสียใจครับบ่ได้มีแค่บุญพารวยผู้เดียว
ว่า แม่นวะ
เอฟ ซี ก็คือหลายคนคือกัน
ที่ขอบอกนะ ต่อไปเจ้าจะขับรถลงมาในนี่เรื่องวัดรุ่น
เดี๋ยวผมจะจอดไว้ไว้ไว้ข้างหน้า
ไปเทั้งๆเพราะว่าโอ้เสียหลักเออเอากับว่าเวียนหยังอันนี้ว่าหัวโน้มวนกันไปเนาะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆเมื่อคืนนี่พ่อเลี้ยงบอกว่าบ่ได้นอนเลย
ครับ บ่แน่นอน
โอ้ย
เอาสิได้เลขบ่สั่นคันบ่แน่นอน
บ่ได้นอนเอาความหมายนอนบ่ได้เลยเมื่อคืน้
ฮะ โอ นอนบ่ได้
จักเป็นหยัง
ฝนตกหรือจังไหน
วันปูสิมาให้เลขแล้วบ่จัก
เอา เดี๋ยวเขาต้องไปฟังตัว
เออ
เนาะ
แต่ว่าบางหนึ่งยางไก่มาเปลี่ยนไดพอโอ้ยนอนบ่ได้เลยเมื่อคืนนี่ว่าซั่น
ครับ นอนบ่ได้เลย
นอนบ่ได้เลยสิแม่นปูมาขวัญมาให้เลขให้เบิ่ นี่จังไหนเป็นหยังก็บ่ได้นอน
ป่ะ
จะว่าข่อยก็งงอยู่คือกันเนาะ
ผมคือ
เออเฮ้ยเฮ้ยเพิ่นสิมีแนวทางให้อยู่กับบ่จัก
ผมคือ บัดนี้ต้องไปคุยกับพ่อเรื่อง
แต่ต้องไปคุยกับผู้เรื่อง
เนาะต้องไปคุยกับพ่อเรื่องครับผม
เนาะ เออ
พ่อเรื่องจริงๆเพิ่นก็นั่งถ่าได้โดนแล้วล่ะ
นั่งถ่ายจะโดนแล้วแต่ว่าเฮาสิให้พ่อเพิ่นเร็วบ่ได้เดี๋ยวเวลาสิบ่พอ
แมนปัน ฮะ
เอาโอเค
แมนครับ ไปไปไปคุยกับพ่อเรื่องครับผม
เอาโอเคครับผมตามมาครับผม สวัสดีครับพ่อเรื่องครับผมสวัสดีครับโอ้
พ่อเรื่องสวัสดีครั
ขึ้นนุ่งเสียสีสวยแต่เมื่อนี้
บ วันนี้วันอาทิตย์สีเหลืองวันนี้ครับผม วันอาทิตย์สีเหลือง
อืม
แปลกเตอร์เนาะ
นะ
เออ
เออวันอาทิตย์สีเหลืองมันเป็น
วันอาทิตย์สีเหลืองได้เลย
คือว่าหลานมาตั้งตั้งแต่กรุงเทพบ่
เออมาจากกรุงเทพเขาถือมาทายมาเฮ็ดอิหยังก็เขาเอื้อนอิหยังก็คือกันนี้ละ
พ่อเรื่อง โอ้ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์บ่
อ๋อเขาก็เฮ็ดช่องคือกัน
แม่นเขาว่าสิขึ้นมาบ่ซั่น
เป็น เขาเฮ็ดช่องหยังช่องช่องเลขคือกันนี่บ่
ก็สิซ่องเรียกตัว แน่นเอียน แน่นแน่นผ้ารวยว่าซั่น
แนนพารวย
เออ
ช่องแน่นพารวย
แม่น
โอ้หลานพอเรื่องเนาะ
อืม
แม่น ได้ขึ้นมาจากกรุงเทพว่าซั่น
อืมอืม
ครับผม
สิมาเฮ็ดช่องสิมาถ่ายทำห้อยข่อยสิได้ถ่ายบ่เขาสิมาญาติข่อยถ่าย
เออ ว้ายก็ทายน้ำกันน่ะเนาะ
โอ
ว่าโอ้ถ่ายน้ำกันโอ้
ใครอยู่ใครอยู่โอ้ยตกใจเบิด
ครับผมเอาเอาสนะตกใจว่าห้อยเอาไลมาเอาร้านมา คุ้มนี่เฮาได้ถ่ายบ่เนาะกำลังว่าสิเว้ากันนี่กำลังสิปรึกษากันนี่
ทายทายน้ำกันหลายคนกันนะนั่น
เออถ่ายน้ำกัน
ครับ
ก็ขายไป
อืม
เอฟ สอง เอฟ ซี เข้าเบิ่งทุกคน
อืม
ครับ
ผู้มาใหม่นี่ก็ แน่นพารวย
อืมแน่นพารวยเนาะเอา
เออ เออ
โอเคกะ
อืม
อ่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งเพิ่มขึ้นมา
ครับผมครับ
เนาะลังมือเฮาบ่ได้เข้ามาแน่นพารวยเกาะติดเด้เป็นลูกเป็นหลานอยู่ใกล้กันอาจจะได้ทายซุมือ
ครับ
อาจได้ชมอ่าพอเรื่องซุมือว่ามีความเคลื่อนไหวจังไดอันนี้ก็
ครับ
เป็นอีกแนวทางหนึ่ง
สามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทาง
อ่า อ่าเป็นอ่าอีกหนึ่งช่องทางเนาะ
ครับผม
อืม
ขยับเข้ามาขยับเข้ามาใกล้ๆ
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวเด้อบาทนี่
เตรียมพร้อมกล้องทุกตัวเตรียมพร้อมเมื่อนี้มีที่เด็ดเมื่อคืนพอเรื่องนอนบ่ได้พอเรื่องมา
เดี๋ยวซุ่ม เดี๋ยวซุ่มทะเบียนรถให้ เอฟ ซี เบิ่งกันนะทะเบียนรถพอเรื่อง
โอ้ทะเบียนรถเออเมียนี่ดีนั่นเห็นว่า
คุณน่ะเบิ่งดูบ
เป็นหูยังเมื่อนั้นเพิ่นปกติเพิ่นสินั่งให้สัมภาษณ์อยู่เก้าอี้เด้
ครับ
เมื่อนั้นเพิ่น มีเจตนาจังได๋คือปู่พาไปนั่งบ่สินั่งอยู่นี่ล่ะว่าซั่นสิให้สัมภาษณ์อยู่นี่ล่ะเราว่า
ครับ แมนแมน
เรานั่งอยู่ทั้งรถมอไซค์คันนี้
รถ แมน
ทะเบียนห้าศูนย์หกเก้าเนี่ย
ครับ
เฮาก็บ่ได้สังเกตซะ
ผู้ถือ ผู้ถือแม่แน่หลาบโทรไปบอกว่าขี่ซาเล้งลงทง
บ่
อืม
<laughs> ถือ
ยายหลับ
เออใช่ครับ
โอ
ถือทั้งอันหาศูนย์ทั้งหกเก้า
้
ทั้งบนทั้งล่าง
ถือทั้งบนทั้งล่างมึงเนี่ย
แม่น
อ่าแม่บ้านพ่อเรื่องครับถูกทั้งบนทั้งล่างครับ
เฮาก็บ่ได้สังเกตซะนี่ล่ะว่ากับบ่ถือใจเชื่อว่าเราอยากสัมภาษณ์อยู่หั่นเนาะ
อืม
น้องเนี่ย
มาได้แท้มันบอกเป็นปริศนา
ว่าได้แท้แม่นปู่สิพาเรานั่งเทิงรถสัมภาษณ์บ่จัก
ห้าศูนย์หกเก้าเนาะ
เนาะ สุเทียเราบ่นั่งอยู่พี่เด้สุเทียเราสิมานั่งข้างก็บักฮวงเรายันบักฮวงเราเสียแต่ปานนั้นยังบ่ยังอยู่หายไปหลายหน่วยนะ
ออก ออกตรงๆทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนั้น
อืม อืม
เออตรงตรงทั้งบนทั้งล่าง
ล่างห้าศูนย์บนหก
อืม
อ่าแมน
เก้านะหก
อืม
แมนครับ
หกเก้าอุ
ตรงๆทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
้ย
นั่นแหละยายหลับถือถือนี่ถือทั้งบนทั้งล่าง
ถือทั้งบนทั้งล่างเลยที
อืม เอ้ามาซื้อนักเลยสี่พันนะ
อืม
ได้สี่พัน
ที่ อืม
สี่พันเงินซื้อนี่เนาะโอ้มันได้หลายบาทเต็มต้น
เอาแต่ว่าวันนี้ผมเริ่มสิสงสัยแล้วดิ เขาเรียกว่าบ่ได้นอนเลยตีเมื่อคืนนี่
แม่น
คือหน้าตาสดใสแท้สันมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้คือหน้าตาสดใสแท้เป็นตา บ่แม่นเฉพาะหน้าตาดิขนาดสีเสื้อก็ยังสดใส
เฮ็ดแม่นเนาะ
ค่ะเหลืองอำลาม
อืม
นอน
เลย
มันนั่น ปูก็ พุ่นเพิ่นลงไปพุ่นอยู่เพิ่นนอนขึ้นมาเนาะ
เอ้าเพิ่นลงไปอีกแล้วบ่
อืม
แม่น
อืมเพิ่นว่าจังไดเฝ้ากกพ่อไว้ดีๆเด้อสิลงไปพุ่นว่าซั่นบ่เลยบ่ได้นอนสมองจังได
ไอ้ท้องนอนกันตัว
เออ
ทึ่งหมาเฮาจะเฮายังเนี่ย
เมื่อคืนนี่
เออ
เฮาอ้อมอยู่นี่
อืม
โอ้แต่ว่าปู่บอกว่าปู่เพิ่นลงไปกองสลากพุ่นละแต่ว่าทั้งพี่หลังจากที่ปู่ลงไปกองสลากแล้วหมาเฮาว่าซั่น
อืม
ผมมาสันนิษฐานแล้วเล่าบ่ได้นอนน้ำหมาเฮา
แม่น
บักดีโดนบอกว่า
แม่น เทิงดีโรเทิงหมาหน่อยนะ
บอกอ๋อ
อืม
ห้องอยู่เองเองอยู่
อืม
โอ้
เลยบ่ได้นอนเนาะ
แม่น
โอ้ปู่เพิ่นว่ามื้อใดล่ะเพิ่นเพิ่นสิกลับมาบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นไปจอบไปซ่อมมึงปู่ปู่เพิ่นบอกบ่
ก็ที่บ่จักมือสองมือพุ่นนะ
ปู่อีกจักมื้อสองมื้อเนาะ
อืม
อ้าอีกจักมื้อสองมื้อพุ่นล่ะ
<laughs> มือสองมือก็สิเป็นสามพอดี
อืม อืม
เออ
วันสองวันเนาะหนึ่งบวกสองก็สิเปลี่ยนสามเอ๊ะฉลาดไว้อายนี่
ครับ
<laughs>
อันอันอันอย่าแปลเป็นตัวเลขด้วยอันมือสองมือนี่
อืม
ครับ เดี๋ยวมือสองมือ ปู่น่าจะกลับมาจากกองสลาก
อืม
แม่น
ครับ
<coughs> มี เอฟ ซี ฝากเงินมาให้อยู่ดอกแต่ว่าวันจันทร์พุ่นละสิไปเบิกมาให้
เออบ่เป็นหยังดอก
เออ บ่บ่ถือตัวจังงวดนี้นี่มีผู้ฝากมาให้ค่าผลไม้รากไม้หลายคนอยู่ดิ
อืมเดี๋ยวมื้อวัน
เออเพิ่นก็ฝากมาอยู่
วันมื้ออื่นบ่วันศีล
จังว่าเด้อบาทนี่ข่อยบ่ได้
มื้อวัน
มื้อนี้จะค่ำเนี่ย
น่าจะแม่นน่าจะน่าจะวันที่สามเนาะ
ฮะ
หก
ค่ะมื้ออื่นวันศุกร์
เจ็ดแม่นมืออื่นวันศีล
ค่ะมื้ออื่น
มื้อวันศีลนั่น
ครับเมื่อวานหกคำ
ค่ะ
บ่
มืออื่นวันศีลื
อ มมื้อวันศีลแล้ว ปกติก็สิขึ้นผลไม้รากไม้ให้เพิ่นวันศีลเนาะ
แม่น
เพิ่นสิท่านกลับมาไปล่ะสิขึ้นผลไม้ให้เพิ่น
ไม่เพิ่นก็ไปแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวนะเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็บ่ทันได้นั่น
โอ้
เพิ่นเทียบเพิ่นสิคำนวณเฮ็ดอยู่คือกันนะเพิ่นก็
ครับผม อืมอืมเพิ่นก็สิไปฟังว่าทั้งบุญเว้าจังไดแน่
ครับ
มีการเตรียมการจังไดแน่เพิ่นก็สิไปจอบฟังแล้วก็ค่อยสิมา
แต่เก่าเพิ่น เรียกออกแล้วเพิ่นให้งวดอันว่าผู้ชายฆ่ากันแม่นบ่
ครับผม
นี่เพิ่นให้มันเทิงบ่ได้นอน
อืม
หมาเฮาอ้อมมีเฮาหยัง
อืม บ่มีผู้นอนเป็นหมู่บ่นอนผู้เดียวนี่บ่
นั่นผู้เดียวเนี่ย
อ้าวแล้วมือปืนคือว่ามีมีมือปืนมานอนเฝ้าอยู่ประจำ
นอนแต่ยามเว้นเพิ่นนั่นก็คืนบ่ก้ล้านอนเนี่ยย่าน
ว่าโอ มือปืนว่าแต่คำมาหนีรถ
หนีรอด
โอ้ย
โอ้ เมื่อปืนมันนอนแต่กลางเว้นติ
นอนแต่กลางเว้นแต่ห่างงาน
นายมือปืนเท่านั้นบัดนี้ อืม
ปืนย่านพี่หลอก
อืม
เออ มือปืนย่านพูดเนี่ย
อืม มือปืนถือผู้เฮ็ดเวียกแล้วเที่ยนึงก็เลยบ่บ่กล้านอน
ยังว่าบ่กล้านอน
อืม
กูเหยียบเอาอยู่นี่แล้วอยู่ห่มนี่แล้ว
เอาค่ะ ครับผม เมาเหล้าสมมุติเรามากินเหล้าสมมุติปู่ก็ได้เฮ็ดเหล้า
แม่นปีใหม่มากินกับบักโมดลูกพระตุรสน่ะกินอยู่นี่
อืม
กิน
ไปไกลไปยังปูเนาะปูนี่เนาะเราก็ได้วะ
ที่ว่าไว้ทวนหมอเมาเนาะ
อืม
ยามเมาเนาะ
แม่น
ปู่ก็มาเฮ็ดเวียกซะติ
เออ
โอ้ตรงนี้
เอ้าก็แสดงว่า แนวทางของปูก็คือล่อปูกลับมาจากกองสลากก่อนเนาะ
ล่อล่อเพิ่นกลับมา แม่น
อืม
แต่ว่ากับบ่แน่ดิ
อืม
เมื่อคืนนี้พอเรื่องบ่ได้นอน ปูก็ไปกองสลาก
อืม
จักหน้อยหลังจากเข้ากลับไปพอเรื่องกับสินอน
อืม
ปูอาจสิกลับมาจากกองสลาก
พอดี
ก็สิพอดีกัน
โอ
แรงๆเขาอาจสิได้เข้ามาอีกก็ได้
้ ห่วยโอ้ยอย่าพาเขามาดูเลยตัวไป พระจันทร์ก็มาตั้งอยู่พี่ซะใหญ่หมอหนึ่งหวดเขาให้มวยมาอยู่พี่ซะต่อไป
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าจังใดก็อีกแค่
อืม
มื้ออื่นกับวันพระแล้ว
เหมือนวันพระ
ครับมื้ออื่นวันพระแล้ว
แต่ว่าโดยส่วนมากปู่สิมาวันพระนี่
แม่นครับ
อืมนั่น
ถึงเพิ่นปูยังบ่ทันมามือ มื้อคืนนี้
อืม
เนาะหรือมื้อแรกนี่อาจสิยังบ่ทันมาแต่ว่าวันพระ
อืม
ปกติคือปูมาวันพระแน่นอน
อืม นะ
มื้ออื่นบ่วันพระ
ครับมื้ออื่นวันพระแล้วแปดค่ำมื้ออื่นแปดค่ำ
เดี๋ยวสองมือก็
มือแปดคำเนาะแปดคำถ่วน
แม่นครับ
อืม
ทูบได้เถยกว่าเมื่อวาน
ได้เก้าสี่
เก้าสี่บ่
แม่นบ่
ครับแม่นเลขธูปเก้าสี่ครับ
เลขทูปเก้าสี่ดิ
นี่สองตัวนะ
ครับผมเลขทูปที่พอเรื่องจุดไว้นะบ่ ได้เก้าสี่ก็ยังว่าอันใหม่สองสองอันเท่านั้นที่อันทั้งใต้ฮอดบ่ใหม่
โอ้
อันทั้งใต้จักเลขได้บ่รู้จักเลย
มันใหม่เงือฝนถือเปี้ยเราบุญ
ก็คือเทียที่แล้วนะเทียที่แล้ว
เลขเก้าสี่ เอาไปหยังก็ถามหาเลขทูปขึ้นมากบ่คือจังได
บ่สามเมืองถึงนี่จุดให้ลืม
บ่ บ่จุดแล้วหึฝันเกี่ยวบ่จะนี่หึมีเลขสะในอยู่สะนี่
อ้าว บ่
คือยิ้มยิ้มบ่นี่
ว่าน่ะ อืม
บอกเลยยิ้มยิ้ม
เออคันคันเว้าเยี่ยมๆนี่มัน
<laughs> มีเล็ดในตี
เออมีเลขสะในแล้วดินี่
มีเล็ดในที่มายิ้มยิ้มนี่
นานนานนานจังไดเก้าสี่นี่ต้องเอาไปเสี่ยงแล้วดินี่ เนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาอยู่บอกว่าพอเรื่องขอเลขเล่าให้เด้อวันจันทร์ว่าซั่น ขอเลขเล่าน้ำปูให้แหน่คาเทียปูบอกคาเทียปูว่าปะ
ที่ที่ไปซื้อในนี่เล่ากัน
ฮะ โอ้ยกะสิพูดแล้วเนาะเฮ็ดพาสปอร์ตอย่างดีพูดแล้วเนาะค่อยข้ามไปพุ่นเออ
ข้ามไปซื้อคุณบ่ ข้ามไปซื้อคุณบ่โอ้ยเงียบมาเลย
เออ อืม อืม ว่าแต่บอกเขาเจ้าว่ายากซุมื้อนี่เออ
บ่ อืม
ว่าปูให้แล้วเด้อเลขเลขเล่าให้ตัวนั้นตัวนี้ว่าซั่นบ่ยากเลย
แปลกตัว
เนาะ
เนี่ย
คาเทียปูมาให้ล่องล่องขอปูในเด้อปูสื่อสารกับปูได้หวะ ว่าว่าแต่ เอฟ ซี ล่ะเดี๋ยวนี้แอดมินก็สิดึกคือกันนี่เดี๋ยวนี้กันได้มากคักๆ
อืม
นำเพื่อนนะที่
นำคือกันนั่นล่ะ เอ้า มีหยังอีกวะคนมีโชค
บ่บ่มีแล้วครับก็สิเท่านั้นตัวก็เข้า
อืม
อันนั้นน่ะเพราะว่า
ก็สิให้พอเรื่องพักผ่อนทันตัวบัดนี้เพราะว่าเพิ่
อืม
ครับผม
นบ่ได้หลับได้นอนเด้เมื่อคืนนี่
อืมเอ้าจะสรุปว่าเมื่อนี้ อ่า อยู่ดีๆพอเรื่องถามถึงถูกเก่า
ครับ
เก้าซี
ครับ
เนาะให้ว่าคลิปนี้ก็มีเลขให้เด้บ่แม่นว่าบ่มีเด้
ครับ
ถามแล้วก็ถามแปลกๆความนี้ทำหน้าตามีเลขซะไหน เนี่ยได้มันได้เลขหยังว่าซั่นแต่มันต้องมีที่ไปที่มา
<laughs> ชวน ชวนคิดมันว่าชวนสงชวนให้สงสัยอ่า
อ่าชวนให้คิดเด้ นะ เมื่อวานนี่พอเรื่องไปจุดไว้แล้วเนาะเพิ่นก็
ครับ
ไปขอผู้เมื่อวานเล่าจุดธูปจุดหยังแล้วก็จุดธูปเชียงไทยพร้อม
ครับ
ซึ่งเลขเมื่อวานเนี่ยที่เบิ่งแล้วเนี่ยผมเบิ่งเป็นเก้าซีแต่คนมีโชคอาจจะเบิ่งเป็นตัวอื่นอยู่บ่จักเห็นเป็นเก้าซีหรือเป็นหยัง
ครับ ผมเห็นเป็นสี่เก้าครับ
เห็นเป็นสี่เก้าโอ
แล้วมันก้ลับกันเลย
ใกล้เคียงกันมากเลย ครับผม
ใส่เคียงเนาะ
เอาครับลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับเมื่อนี้มากะ ก็ถือว่าเลขเก้าสี่นะแต่ว่า ก็เป็นเลขทูบละเพราะว่าเพิ่นถามหาเลขทูบเด้เฮามาหาเลขเนาะ
ครับ
อ่าซึ่งที่เป็นจังไดนั่นเดี๋ยวปูกลับมาจากกองฉลาก
ครับ
เนาะ
ก็จังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง
เฮากะที่
ครับ
อ่าค่อยว่ากันอีกที่นึง
พุ่น
ครับผม
ว่าจังไดเนาะ
นะหลังมันกินพุ่นนะหลังมัน
ไม่หยังเงือกหาหยังเงี้ย
ฮะ
คือเฮ็ดงงเงงงเงงคืองงหาหยัง
ผมเดี๋ยวเบิ่งว่าอันทะเบียนรถไถมีบ่เสนี่เดี๋ยวนี้
โอ้โอ
บ่มีค่ะบ่มี
้ยเนาะ
บ่
รถไถว่ามีทะเบียนเนาะว่าไปตัวที่มีแต่แรงมันไปทายเอาวะ
เนาะ
อยู่เครื่องยนต์นั่น
เอาจังซั่นก็
เอา
นั่นนี่
อืม
รถไทยไปอันเอ็นที่ สยามผู้ต้าหนึ่งสามหนึ่งตัว
โอ้นั่นเห็นบ่
มีทะเบียนอยู่บ่
มีตัว
เนี่ย
อืม
ฝุ่นหัวฝุ่นหัวมัน
นั่นเนี่ยอยู่ทางเอินหางมัน
บ่ อืม
อืมอืม
เอ็นซีหนึ่งสามหนึ่ง
ตัวเครื่องมันบ่
อ่ะ
บ่ตัวอยู่
เนาะ
ครับ
หางมัน
บ่
มันสิสวยทั้งพุ่นนี่บัด
ครับผม
สวยทั้งพุ่นเอา
เอาจังใดก็ขอบคุณผู้เรื่องหลายๆครับผมเดี๋ยวจัง
ครับรบกวนซ้ำนี่แหละครับผม
ครับผม
เนาะขอบคุณพ่อเลี้ยงหลายๆครับผมขอบัคุณครับ
ขอบคุณคร บ
ครับอืม